สวัสดีครับ เทปที่สองของสองตอพาเที่ยวบุรีรัมย์นะครับ อีกหนึ่งจังหวัดที่มีที่เที่ยวเยอะมากๆ และของกินอร่อยๆครับ
โอเคจากนี้ไปไหนต่อคะ
เขาบอกว่าเขาจะไม่กินไก่ย่าง
ไก่ย่างโอเคป่ะ ไหนๆมาบุรีรัมย์แล้วก็ลุยให้ถึงที่สุดนะคะ โอเค เพราะเมื่อกี้เรากินเค้กอิ่มนะไม่งั้นเราจะสั่งของกินร้านเขา
ใช่
<laughs> ต่อต้อยอยากกินลาวา
อยากกินลาวาแต่ไม่มีใครช่วย
แต่ไม่มีผู้ช่วย เออผู้ช่วยจะไปกินอาหารจะไปกินข้าวใช่ไหม
ผู้ช่วยจะไปกินข้าว
ป่ะโอเค
โอ้ไม่ไหว กินไม่ไหวแล้วค่ะ
อ่ะเดินไปค่ะ ไปค่ะตามไปเลยค่ะ เชิญนะคะ
สาวนางที่นั่งหลังขึ้นก่อนค่ะ
อ่าท่านผู้ชมมาได้นะครับร้าน The Tower นะครับคาเฟ่ ร้านสวยครับ พนักงานก็น่ารัก
จากร้าน The Tower นะครับ เดี๋ยวสองต่อจะพาไปอีกหนึ่งร้านที่มีชื่อว่าร้านเชฟบะ เฮ้ยไม่ใช่เชฟพลัสครับ
นี่ครับร้าน เซฟพลัสนะครับ เราจะมากิน พวกไก่ย่าง
เชฟพัทคาเฟ่แอนด์บิสโตรนะครับ ที่นี่นะครับมีอาหารที่แนะนำคือปีกไก่เกาหลีซอสเผ็ด ไข่เจียวซุกี้กระทะร้อน ยำแซลมอนไข่แดงเค็ม สปาเกตตี้คาโบนาร่า และซีซ่าสลัดครับ
อืม เขาก็มีเครื่องดื่มมีอะไรพวกนี้นะ
ที่ร้านแห่งนี้นะครับพร้อมสื่อความหมายถึงของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับสำหรับการต้อนรับทุกท่านในฐานะลูกค้าคนสำคัญด้วยแนวคิดน้อยแต่มาก ด้วยความรู้สึกหรือ Less is with more sensation นั่นเองครับ
กะหล่ำปีทอดน้ำปลานะคะ
อุ้ยดูน่าทานนะ
แล้วก็ซีซ่าสลัด
อ่าซีซ่าสลัด
ใช่ใช่ อาจจะต้อยลองชิมดูสิ
อ่ะยังไงก็สักหน่อยนะ
อืมใช่เพราะตาต้อยผอมเนี่ย ท่านผู้ชมก็บอกแล้วตาต้อยตัวเล็กต้องกินเยอะ
อ่าเอาไปให้กับคนกินเยอะที่สุด
ๆอ่าตาต้อยชิมก่อนเลยจะได้ส่งให้คนอื่นเขา
หน้าตาดูดี
หน้าตาน่ากินเนี่ย
ดูดีกว่าใน
ใช่ลืมถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปหน่อยตาต้อย
ใน ในอัลบั้มไม่ไอ้ในเมนู
เออนานๆจะเห็น
ก็แสดงว่าเดี๋ยวลองดูรสชาติเขาดู
นานๆจะเห็นไอ้กระหล่ำทอดน้ำปลาที่น่ากิน
ข้าวเขาก็ให้เยอะนะ
อ่าวางไว้ตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวขอดูหน้าตาหน่อย
ปลาจ่อม
ปลาจ่อมอ่าน้องวางตั้งตรงนี้เลยเออ
ตอนนี้เลยเอาวางถ่ายรูปก่อน
เออขอถ่ายรูปหน่อย
อุ้ยดูน่า
โอ้ดู
น่ากินน่า
กินน่ะ
น่ากินนะ
กินเออปลาจ่อม
อุ้ยตายแล้วดูน่ากินอ่ะ
ตายน้องยิ้มเลย
กุ้ง
กุ้งจ่อมกุ้งจ่อม น้องเดินยิ้มเลย
น้องต้องอดทนหน่อยนะทีมคุณนายพวกนี้เรื่องเยอะ
อืม
เออแล้วต่อไปนี้เราไปไหนอีกล่ะน้องน้อง
หนูชิมแล้วค่ะ
อุ้ยตื่นมาจะไม่อ้อมอ้อมมาตื่นเช้า
เดี๋ยวจะชิมนะคะกะหล่ำปี
พรุ่งนี้ตีห้าใช่ไหม
สตาร์ทสตาร์ทออกจากโรงแรมหกโมงล้อหมุนหกโมง
อุ้ยเกินไป ล้อหมุนหกโมง
ก็ต้องตื่นตีห้านั่นแหละค่ะ
เออ
อุ้ยนี่เอาสบายมาใส่นะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ฝากคนไปนอนด้วยนะคะ
ฉันจะไปฉันจะไปกลางสบายที่
อืม
ที่
เขาพระวิหาร
เออไปเลย
อาจจะต้อยชิม
แต่พี่ไม่ไปพี่เคยไปแล้ว
แม่อ้อมลองชิมกุ้งจ่อมสิ ถามรสชาติเป็นไง
รสชาติเป็นยังไง
แล้วพี่ต้อยไม่กินเหรอ
ไม่พี่ต้อยเขา
เดี๋ยวฉันก็ลองชิมได้ฉันก็
กินเผ็ดไม่ค่อยได้
ฉันเคยกินแต่แบบเปรี้ยวๆแต่นี่ แบบนี้ไม่เคย
แต่นี่เหรอแต่รสชาติทานน่าทานเนาะ
ก็เอาไปผัดใส่หมูถ้าทางอร่อยเลย
เขาคั่วเขาผัดอร่อยพี่
ใช่
อืม
เป็นไง
ที่นี่ขยันยังลอง
โอเคนะ
กรอบๆอร่อย
ยำ
อืม เออคราวนี้เราเราไม่ว่าพี่น้อยหนาแล้วนะ
อืม
ตักให้
เดี๋ยวตักให้เลยค่ะน้องขอถ่ายด้วยน้องมาตั้งให้พี่หน่อยตั้ง
ตักให้เลยค่ะ
พี่ต่อ
หม้อหน่อย เอออ่ะให้แม่แม่อ้อม
อันนี้กุ้งจ่อมนะคะ
ชิมกุ้งจ่อมอ่าโอเคลองดู
ทำไมถึงเรียกว่ากุ้งจ่อม
ไม่รู้เขาบอกเอาไปแช่น้ำให้สุกหน่อยนึงแล้วเอามายำ
ใช่ไหมน้อง
เหมือนไปจุ่มในน้ำอ่ะ
จ่อมคืออะไร
อร่อย
เหมือนไปจุ่มอะ
น้อง
จ่อมจ่อมก็คือจุ่ม
ก็เหมือนหอยดองอ่ะก็เหมือนหอยดอง
เออจุ่ม
แต่ว่าใส่กระเทียมใส่ตะไคร้น้อย
เป็นไง
เหมือนหอย
ไปหน่อย
อ๋อ
เหมือนหอยดอง
รสชาติเป็นไง
เออแต่ถ้าเอามาผัด
เผ็ดเผ็ดไหม
จริงๆมันต้องมีตะไคร้ด้วยใช่ไหมตะไคร้มันน้อยไป
อ๋อ
อ๋อนี่ไงอ้อมตะไคร้เยอะ
ฮะ
อืมอร่อยแบบ
แม่อ้อมรสชาติเป็นไงเผ็ดหวานเปรี้ยวเค็ม
เป็นหวานเปรี้ยวเค็ม
ทุกรสเลยใช่ไหม
พี่ขอมะนาวสักซี่หนึ่งมันเปรี้ยว
อืมมันหวาน
มันเหมือนกับอะไรอ่ะ จะบอกเหมือนกับยัง
ไม่มีเลย
เหมือนกับน้ำพริกลง
เหมือนกินแหนมอ่ะ
ลาบ
เรือ
เหมือนลาบไหม
มีน้ำพริกลงเรือ
เหมือน
อ๋อเหมือนน้ำพริกลงเรืออืมอ่าแล้วนี่ก็เป็นต้มแซ่บกระดูก
ก็เหมือน
แซ่บอืม
หมู
เหมือนน้ำพริกลงเรือ
อุ้ยใคร
อืม
อ่า
ใครแบ่งเบียร์
แต่เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะเข้าโรงแรมแล้วนะ
อืม
พรุ่งนี้ต่อต่อจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้ง
อ่ะนะ
จะเป็นพิธีกรแทนต่อต้อยนะคะเพราะต่อต้อยตื่นเช้ามากไม่ได้นะคะเดี๋ยวสุขภาพไม่ดี
ไม่ต้องแบ่งเอาไป ขวด เอาไปขวดนึง
อ่าต่อต้อยยำวุ้นเส้นอืม
อันนี้คือยำวุ้นเส้น
อืมข้าวผัดนี่ใช้ได้เหมือนกันนะ
และท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะต่อต้อยกินเผ็ดได้น้อยลง
อืมอร่อย ใช่ค่ะ เมื่อก่อนนะต้องเผ็ดมาก
ขาดซีฟู้ดไม่ได้เลยนะคะ
ๆไม่ได้ขาดพริกขี้หนูก็ไม่ได้
อืม
ตื่นตกตื่น
คุณลินพิซซ่าอร่อยไหม
อืม
ยังไงกลมกล่อมไหม
อืม
น่าจะกลมกล่อมใช่ไหม
อืม
โอเคนะคะ
ไม่ได้
ต่อต่อจะได้กินได้เพิ่มขึ้น
ออกเผ็ดออกเผ็ดนิดๆอืมเผ็ดจัด
อืมไม่เผ็ดจัด โอเคแต่ที่ก็เป็นเก็บตกนะคะ
อันเนี้ยอาซูซังน่าจะชอบ
ลืมบอกร้านเชฟ เชฟพัส เชฟพัส
ออฟเชฟพลัสพลัสที่แปลว่าบวก
ใช่พัสที่แปลว่าบวกใช่เชฟที่แปลว่าเชฟบะ
ไม่ใช่เชฟคือคือคนที่ทำอาหารค่ะ
อ๋อนึกว่าไปที่เชฟบะ
อ้อมแกมาเทแก้วฉันเหรอมาเท
เก็บตกอีกแล้วค่ะ
เก็บตกอีกแล้วค่ะ
มาบุรีรัมย์
ธรรม ธรรมดาเก็บตกนี่ต้อง
แล้วส่วนลูกเดือยที่สุขภาพ
ท้าย
อ่า
อ่าอันนี้เก็บตกกลาง
กินไปเลย
ค่ะ
กลางนะคะก็อันนี้นะคะน้องที่อยู่
อ๋อ
ที่อยู่บุรีรัมย์มาแนะนำเป็นสาคูปาท่องโก๋
บุรีรัมย์นะคะอ่า เป็นซื้อซื้อมาให้เลย
ไม่เลยข่าวทำที่บอกว่าร้านไก่ย่าง
ใช่
ปลาตั้งโก
สีดา เราเมื่อกี้เมื่อกี้กับคน
กินกับสาคูท่านผู้ชมดูสินะเราไม่เคยเจอ
น้อง พี่สั่งกินเยอะๆนะคะไม่
ไม่ใช่
ดู
เป็นไรไหลเดียว
สาคู
ใช่สาคู
อร่อยอร่อย
เขาเรียกว่า
ใช่ไหมน้อง
ไม่ใช
หนู่จ๋าที่นี่เขาเรียกสาคูปาท่องโก๋หรือว่าอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่
เดือย
อ๋อลูกเดือยปาท่องโก๋อืม
เดือย ลูกเดือยนี่ลูกเดือยไม่ใช่สาคู
เอออ่ะ
พี่ลินชอบเนี่ย
อ่ะลองดู
อ่ะ
ของโปรดของคุณแม่ชอบ
เขาบอกอย่างนี้
เขากินที
มาก
กินอย่างนี้
ละคำหรือต้องกินคู่กันน้องต้องกินคู่หรือกินทีละคำ
กินคู่กัน
ไม่รู้
เออ
อ่ะคู่ไปเลยนะ
อ่า อ่าลองคู่ดูก่อน
นี่หนูเดี๋ยวนี้ใส่ถุงให้หน่อยใส่ถุงให้หน่อย
อืม
เป็นยังไง
อร่อย
อืม
แซ่บบ่
อันเนี้ยอร่อย
ลูกเดือยอร่อยใช่ไหม
กินคู่กันอ่ะไม่น่าเชื่อว่าเข้ากันได้
ใช่ไหม
เข้ากันค่ะ
เออ ท่านผู้ชมเคยดูไหมนี่เราก็ไม่เคยเจอนะเพิ่งครั้งแรกเนี่ย
แล้วกะทิกะทิเขาก็เป็นกะทิสดๆเลยนะ
อืม
อืม
เหมือนกะทิหวานละมุนใช่ไหม
ไม่ไม่ผสมแป้งใช่
แล้วก็ไม่ใช่หวานเจี๊ยบนะ อร่อยไม่
อืม
นี่
แล้วทำต้องกิน
ได้หวานมาก
นะคะ
จานนี้
ลูกเดือย
ขนาดคนที่ไม่เคยกินของหวาน
ของหวานยังกินเลยเห็นไหมคะดูดูสิคะ
ยังต้องกินเลยนะคะ
ต้องกินจานนี้ค่ะ
คนไม่กินของหวานนะคะ
อืม
อ๋อคนนี้ไม่กินของหวาน
เออ
ของหวาน
นะคะ
บอกอร่อยเลยค่ะ
ค่ะ อืม
กินก่อนตากล้องอีกนะคะ
ใช่
นะแต่ต้อยแนะนำนะมาบุรีรัมย์นะ
ใช่ของอร่อยเยอะค่ะ
ใช่
เขาอยู่อยู่
ลูกเดือยปลาท่องโก
ลูกเดือยไปตั้งโกง
อยู่ที่ร้านผ้าไหมไงคะแล้วร้านเนี้ยอยู่ใกล้ๆคือเดินไปก็ถึงใกล้มากก็กินบ่อยมากทุกวันนี้ก็กินบ่อยมากเลยค่ะ
ชื่อ น้อง หนูกี้ขาชื่อร้านอะไรอ่ะหรือว่าเขามีหลายร้าน
ปาท่องโก๋ชื่อชุมพลนะคะ
ชุมพลใช่ไหม อืมอยู่ตรงไหนนะ
เอ่อถ้ารอบเย็นจะอยู่ในตลาดไนท์เก่าค่ะแต่ว่าถ้าตอนเช้าตอนนี้เขาก็มีอยู่สองสองสองสาขาสอง
อ๋อ
อร่อยนะ
สองสาขาแล้วค่ะ
อื
อืม
อยู่สถานีรถไฟแล้วก็อ่าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ม
อื
อ๋อนะ
พี่ลิน
ม
ท่านผู้ชมนี่
บอกว่า กินอาหารไม่ถูกปากแล้วฉันกินยังถูกปาก
สถานีรถไฟ
บ๊ายบายให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะสองสาวน่ารักมากหนูกี้กับหนูอะไรนะคะอีก
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
หนูแป
คนหนึ่งหนู้แป้ง
ง อืมหนูพี่กัน
เอาของอร่อยไหมเรากินเราไม่เคยเจอเนอะ
โชว์ผ้าไหมด้วยโชว์ผ้าไหมด้วยพี่ต่อผ้าไหมสวย
อ่าผ้าไหมด้วยใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโชว์ผ้าไหมค่ะผ้าไหมเรา
ขายผ้าไหมค่ะร้านผ้าไหม
ไม่เพราะร้านผ้าไหมเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปแล้วไงอ่า
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเยือน ไม่งั้นเราไม่เคยได้ยินเนอะลูกเดือยซาเอ้ปลาตั้งโก
ใช่ เหมือนตอนที่เราไปกาญจนบุรีอ่ะเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำกับไอศครีม
อืม เออ ใช่
ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งใส
อ่า
ใช่ไหมอืม
อืม อร่อยอร่อย โอเคนี่ก็เป็นเก็บตกนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหกินแต่ของอ้วนๆทั้งนั้นเลย
ใช่
อืมร้านเขาอยู่ในมีสองสองสาขาตอนเช้า
พรุ่งพรุ่งนี้อืม
คือถ้าเต้าส่วนไม่ขายปลาท่องโกะก็จะไม่ขายค่ะ
นะครับ อืมเขาขายคู่
อ๋อเหรอ
คนละร้านค่ะคนละร้าน
กัน
คนละร้านแต่เขาขายคู่กัน
อ๋อเขาเรียกเต้าส่วน
อ๋อเขา
ที่นี่เรียกเต้าส่วนใช่ไหม
คนละร้านแล้วเราก็เอามากินด้วยกัน
เต้าส่วนแล้วใส่ลูกเดือยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออเขาเรียกเต้าส่วนเพราะฉันตอนแรกฉันได้ยินเขาไม่ได้เรียกลูกเดือยนะ
แต่เราไม่ แต่เราไม่เห็นเต้าส่วนเลยนะเรามีเห็นแต่ลูกเดือย
อืม ทำไมเรียกเต้าส่วนล่ะน้อง
เออมัน
มันเหนียวเหนียว
ที่นี่เขาจะทำเต้าส่วนมีสองแบบค่ะจะมีที่เป็นถั่วเหลืองแล้วก็จะเป็นลูกเดือยอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ อ๋อแต่คนพื้นเมืองเขาเรียกเต้าส่วนใช่ไหมเขาไม่ได้ลูกเดือยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่นี่เขาเรียกเต้าส่วน
ลักษณะมันคล้ายๆเหมือนบัวลอยนะมันใส่
เออเป็นเต้าส่วนปลาตั้งโกะต่อต้อย
อืมอืมใช่ใช่เหมือนบัวลอย
อย่าเปิดนะมาถึงที่นี่แล้วบอกว่าลูกเดือยเนี่ยเขาไม่งงเขางงแล้วเขาพาหาหาไม่เจอนะ
เหมือนไปใต้ใช่ไหม
เออ
อย่ากินอย่าบอกแกงเหลืองนะคะไม่รู้จักรู้จักแต่แกงส้มอืม
อืมต้องบอกแกงส้ม แล้วเห็นคนถอดเสื้ออย่าไปด่าเขานะ เพราะร้อนก็ถอดเสื้อนะคนใต้อ่ะ โอเคนะครับ
อืม อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
อร่อยมาก
อืม
เค้กก็อร่อย
แล้วก็ยอม
วันนี้กินแต่ของหวาน
อืม
หมอบอกให้ลดน้ำตาลกับไขมัน
ไม่เป็นไร อ้วนแต่อร่อยยอม
จบทริปวันนี้นะครับกับอาหารอร่อยๆที่ร้านเชฟพัทร้านดีของบุรีรัมย์นะครับและพรุ่งนี้ต่อต่อจะพาไปเที่ยวปราสาทพนมรุ้งกันครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นบ่อน้ำนี่นะครับ สมัยก่อนเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต่อต่อพาท่านผู้ชมก็ไปเที่ยวนะครับปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ ค่าเข้าคนละยี่สิบบาทนะครับคนอายุหกสิบขึ้นไป ฟรี รถเข้าห้าสิบบาทใช่ไหมอาสุซัง คนอายุหกสิบขึ้นไปฟรี แล้วคนที่อายุเจ็ดสิบขึ้นไปก็คืนสิบบาทป่ะ ฮะคนคนเกินเจ็ดสิบขึ้นไปก็ทอนป่ะทอนให้สิบบาทป่ะคะ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปกัน เออใช่
เออเออใกล้มากเลย
ไปเข้าไปข้างในกัน ความเป็นมาของปราสาทพนมรุ้ง จะบรรยายให้ท่านผู้ชมทราบที่หลังนะครับ ไปเราเริ่มเดินเข้าไปเลย เดินนำขบวนไปเลยครับ เออไม่แต่เย็นกำลังดีไงไม่หนาวไง ต่อต้อยไม่มาก็สบายดีนะ นะ พี่จางต่อต้อยไม่มาก็สบายดีนะ สบายอ่ะเออได้ป่ะตรงไหนถึงก่อนก็ถ่ายเลยเอาเข้าไปเลยท่านผู้ชมครับ ต่อต่อจะพามาที่แรกนี้ก่อนนะครับ ไป ดีจังเลยไม่มีคนเลย สองต่อพามากรุ๊ปแรกเลยนะครับ ท่านผู้ชมตามมา เดี๋ยวก็จะมีป้ายบอกไง ทำเหมือนนครวัดนครธมอะเนอะก็เป็นศิลปะสมัยเดียวกันไง โอ้ยสวยอ่ะ ช่องนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าตอนเวลาตีห้าสี่สิบของฤดูหนาวจะ
อ๋อที่ว่าที่จะนั่นทะลุเลยป่ะ
จะเห็นสิบห้าใช่ ใช่ที่ที่จะเห็นสิบห้าผ่านสิบห้าช่องประตู
ที่จะลอดผ่าน
ใช่ที่ผ่านสิบห้าช่องประตู สวยอ่ะ เนี่ยท่านผู้ชมถ้าเป็นฤดูหนาวนะครับ เวลาตีห้าสี่สิบ
อ๋อเราเข้าข้างหลังที่เขาบอกว่า
ก็จะมีอุ้ย อุ้ยมีควันด้วยอ่ะมีควันป่ะ มีควันออกปากด้วยอ่ะไม่อ้อมมีป่ะ มีควันออกปากป่ะไม่อ้อมอ่ะ เนี่ยเนาะนี่แหละตรงนี้แหละที่เขาบอก
ระเบียงคด
สิบห้าช่องประตู
ปราสาทหินพนมรุ้งตั้งอยู่ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่บนเขาพนมรุ้ง ยอดภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วสูงประมาณ สองร้อย เมตรจากพื้นราบ คำว่าพนมรุ้งมาจากภาษาเขมรนะครับ แปลว่าภูเขาใหญ่ ปราสาทหินพนมรุ้งสร้างขึ้นโดยมีรูปแบบของศิลปะเขมรโบราณ ที่มีความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่ง ปราสาทหินพนมรุ้งเป็นหนึ่งในปราสาทหินขอมของไทย ที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ การที่ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นบนยอดเขาพนมรุ้งจึงเป็นการสะท้อนถึงการนับถือศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายได้เป็นอย่างดี เขาพนมรุ้งจึงเปรียบเสมือนเขาไกรลาสที่ประทับของพระศิวะ รายการสองตอวาไรตี้เทปนี้ขอลาไปกับเขาพนมรุ้งแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ